ครับเดี๋ยวเราจะมา รีวิวนะครับแม่แรงไฟฟ้า <coughs> ขนาด 5 ตันนะครับ เป็นไฟฟ้าไฮดรอลิกนะครับ ไม่ใช่แบบเกลียว มีแบบเกลียวมีขายในบ้านเราเยอะเลย อันนี้เป็นแบบไฮดรอลิกนะครับ จะดูว่ามันจะเป็นแบบไหนกันมีกล่องมาพร้อมเลยครับผู้ชม เหมาะกับการแบบ เดินทางเหมาะกับชาวออฟโรดมากเลย โอ้น้ำหนักใช้ได้ ตีสักประมาณ3กิโล4กิโลได้อยู่ครับ ในนี้มันจะมีเป็นทั้งแม่แรงไฮดรอลิกไฟฟ้าแล้วก็เป็นทั้ง ปั๊มลมด้วยนะครับ อยู่ในตัวนะ ส่วนบล็อกเนี่ยผมมีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวจะมีรีวิว เพราะว่าบล็อกที่มันมีขายทั่วไปมันเป็นบล็อกขนาดเล็ก แล้วก็แรงบิดมันน้อยตัวที่ผมซื้อมัน320 นิวตันเมตรต่อนาทีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่อันนี้ ก็เลยเอาเป็นแบบที่เป็นไฮดรอลิกที่มีปั๊มลมด้วยใช้ได้เลยนะครับ ลองดูนะ ตรงนี้เป็นเหล็ก ตรงนี้เป็นพลาสติก ABS นะครับ ก็ rate 120 วัตต์นะครับ 12 โวลต์นะครับ ฟิวก็ 13 แอมป์นะครับ loading ก็คือ 5T ก็คือ 5 ตันนะครับ นี่ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ มีชุดถุงมือให้นะครับ ประมาณนี้ถุงมือใช้ได้เลย ไม่งองแงงครับ ไม่บางหนาเลยใช้ได้ถุงมือ อันนี้มีตัว ทุบกระจกครับ ฉุกเฉินในรถเนาะ มีชุดทุบกระจกนะครับ แล้วก็มี ที่คีบนะครับ แบตเตอรี่นะสำหรับ คีบแบตเตอรี่นะครับ มา1ชุดแบบยังใช้ได้แฮะ <laughs> นะครับ แล้วก็สายไฟหนาใช้ได้นะครับ นี่มีที่คีบบวกลบ นะครับ และในนี้ก็จะเป็น ไม่งองแงงครับ ก็สมกับราคาของเขาแอดได้มาประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,000 ไปปลายๆนะ แล้วก็จะมี ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมนี่ได้ 150 ปอนด์นะครับ จริงๆได้ 120 ปอนด์นี่ก็โอเคละ มีไฟ LED นะครับ มีไฟ LED มี LED ปิดเปิดนะครับ แล้วก็นี่มีปั๊มลม เอาละแกะออกมาก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด สำหรับเสียบนะครับ ประมาณนี้ อันนี้หัวนี้ก็เสียบที่จุดบุหรี่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสียบเครื่อง นะครับ อันนี้ก็สำหรับต่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็น จุด ปลั๊กเสียบคล้ายๆกับที่จุดบุหรี่ นะครับ ก็เอาตัวนี้เสียบต่อได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้พ่วงกับบล็อกตัวอื่นได้ที่เป็นตัวเสียบแบบนี้นะครับ ก็โอเคน้ำหนักใช้ได้เลยนะมาดูอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ ห้อง นะครับเปิดมาก็จะมี อุปกรณ์ในนี้ก็จะมีสาย ลมนะครับแล้วก็มีฟิวส์นะครับ2ตัวแล้วก็มีที่ สูบลม จากสูบอะไรลูกบอลนะครับแล้วก็นี่หกเหลี่ยมตามที่ผมบอก นะครับอันนี้ก็ นี่ครับสาย ตัวนี้ก็สำหรับสูบ ลม ต่างๆฉุกเฉินแต่ของผมคงไม่ได้สูบเทสให้ดูนะเพราะว่าของผมเป็นไฮโดรเจนแต่ถ้าฉุกเฉินอะไรยังไงในโตในเตออะไรก็ต้องใช้หมด นะครับอันนี้ก็สูบได้เลยเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยาน อะไรได้อันนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับสำหรับเปิดปิด ลม ของระบบ แม่แรงนะครับ3 in 1นะก็มีปั๊มลมมี ไฟ LED นะครับฐานนี้เป็นเหล็กอย่างดีนะครับแล้วก็มี ปั๊มลม LED แล้วก็มี แม่แรงไฮดรอลิก5ตันนะครับ 3,000 กว่าบาท 3,000 ปลายๆนะครับแล้วก็มีรวมค่าส่งค่าอะไรก็ถ้าลองหาดูเอาแล้วกันบ้านเรามันจะที่มีขายเป็นปั๊มลมเป็นไอ้นี่ไฟฟ้าเป็นแม่แรงไฟฟ้าจะเป็นแบบเกลียว นะครับมันไม่ใช่ไฮดรอลิกแบบตัวนี้นะตัวนี้เป็นไฮดรอลิก5ตัน นะครับ นี่ ลองดูนะครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งคราวนี้มาดูฝั่งนี้มีอะไรไหม อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์ปั๊มลมอะไรต่างๆอันนี้ก็คือ เป็นปลั๊กนะครับสำหรับเสียบจะอยู่ด้านนี้ นะครับอันนี้มันกันน้ำไม่ได้นะดูลักษณะระวังโดนน้ำด้วยนะครับระวังจมน้ำอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์อะไรต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านดูตรงนี้นะ ก็จะเป็น นะครับ ล็อก ก็จะมีแบบล็อกกับเปิดนะครับเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะครับนี่เป็นหกเหลี่ยมนะ ตรงนี้สำหรับท่านจะขันว่าจะเอาขึ้นหรือจะเอาลงหรือจะล็อกอะไรต่างๆกรณีที่ ไอ้นี่มันเสียนะครับกรณีที่ ไฟฟ้าหมดหรืออะไรหมดนะก็ท่านสามารถล็อกมือเอกได้อะไรได้นะครับตรงนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะ นี่นะครับ เป็นจุกมาให้นะครับหกเหลี่ยมนี่อันนี้สำหรับแบบ ขันด้วยมือนะครับ นี่ นะครับมันก็จะมีฝั่งไฮฝั่งโลที่ผมบอกนะครับสำหรับขันเอาแม่แรงขึ้นกรณีที่แบตเตอรี่ท่านหมดหรือว่าเวลาเครื่องมันไม่ยอมทำงานอะไรต่างๆก็แม่แรงตัวนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้ตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับ นี่ไฟตัวนี้จะแสดงสถานะทำงานนี่โอ้อันนี้ใหญ่ใช้ได้เลย นะครับไม่เล็กสมกับ5ตันอันนี้เป็นไฟ LED นะครับเป็นหลอดคลี นะ เนี่ยทำนองนั้นก็3 in 1ก็คืออันแรกก็คือนี่ครับเป็น ชุดแม่แรง5ตันนะครับ อันที่2ก็คือเป็นปั๊มลมนะครับ อันที่3ก็คือเป็นไฟ LED ส่องสว่างนะครับ สว่างตาแตกเลยแหละ นะครับ เป็นหลอดคลี4หลอดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ชุดหนังๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมอบมาให้สำหรับ ยังไงล่ะ พร้อมใช้นะครับ อันนี้ แม่แรงดันขึ้น อันนี้แม่แรงลงนะครับ อันนี้ไฟนะ อันนี้ก็คือเป็นปั๊มลมนะครับ ตามนั้น อุปกรณ์การใช้งานก็ง่าย น้ำหนักก็โอเค นี่มาดูรายละเอียดนะครับ บอกไม่งองแงงครับ 12 โวลต์ DC 13 แอมป์ 150 วัตต์ 5 ตันนะครับ ความสูงก็คือ 135 ถึง 360 มิลลิเมตรนะครับ น่าจะได้สักประมาณ 30 กว่านิ้วอยู่ นะครับ 4.7 กิโลนะ ผมเดาว่า 5-6 กิโลนะครับ ประมาณนั้น 12 โวลต์เนาะ 120 วัตต์ นะครับ ปั๊มก็ 12 โวลต์ 10 แอมป์ 120 วัตต์นะครับ แล้วก็ 35 ลิตรต่อ นาที แล้วก็แรงดันสูงสุด 150 ปอนด์นะครับ ก็มาตรฐานดีอุปกรณ์อะไรต่างๆ ลองดูครับ อยากให้ใช้แบบนี้เพราะมันเป็นไฮดรอลิก แล้วก็เดี๋ยวถ้าทดสอบลองยก เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบไอ้เจ้า แม่แรงไฟฟ้าดูนะครับ อันนี้ 5 ตันนะ ครับ อันนี้จุดที่เราจะต่อปลั๊กนะครับ สายมันจะอยู่นี่นะครับ เอาออกมาข้างนอกได้ นะ แล้วก็ปิด นะครับ นี่สำหรับเสียบ แล้วก็มันจะมีปลั๊กด้านหนึ่งที่สามารถใส่ได้อีกด้านหนึ่งก็ ตรงนี้มันจะมีฟิวส์นะครับ อยู่ก็สามารถใส่ฟิวส์ได้ที่ไปเสียบกับที่จุดบุหรี่ได้ ถ้าเกิดว่าที่จุดบุหรี่ไม่มีก็เขามีแถมชุดครีบมาให้นะครับ สายไฟใช้ได้ นะ โอเค เดี๋ยวก็ เสียบอันนี้นะครับ อันนี้ป้องกันการผิดพลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่ายังไงก็จะต้องใส่ ให้ถูกมันถึงจะเข้านะครับ ระหว่างใช้งานควรจะสตาร์ทเครื่องนะครับ เพราะว่าจะใช้ไฟค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวแบตหมดจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ประมาณนี้ โอเคละ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่อง ถ้าพื้นที่ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็นี่นะ นี่คือด้านหน้านะครับ อันนี้รถ กระบะนะครับ น้ำหนัก2ตันนะครับ แต่อันนี้มันได้5ตัน นะ จริงๆไอ้พวกเนี้ยนะครับ แค่ตันครึ่งก็พอสำหรับ แม่แรงทั่วไปนะครับ แต่อันนี้ผมใช้5ตันนะครับ หมุนขึ้นมา ติดเครื่องนี้ควรจะปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะเวลาสตาร์ทเครื่องไฟทุกอย่างตรงนี้จะต้องไม่มีติดนะครับ แล้วก็ถ้าดูพวกแอร์พวกอะไรต่างๆปิดให้หมดครับ
คุณด้วยปริโมทย์ แล้วก็อภิสมัย
ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องกันเอาละตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราจะเอาขึ้นละ เสียงปั๊มลมนี้ทำงานค่อนข้างดีเลยเสียงดังไม่มากกำลังดีครับ เสียงดังกำลังดี ประมาณนี้นะครับเวลาจะใช้มันจะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับอันนี้คือปิดนะครับอันนี้คือเปิดปั๊มลมนะครับมันก็จะทำงานอันนี้ผมไม่ได้อุดรูมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันจะมาใช้ฟังก์ชันแม่แรงจะเห็นรูปแม่แรงอยู่ตรงนี้นะดันมาปั๊บนะครับจะลองให้เปิดให้ดูนะครับอันนี้ขึ้นนะครับลองดูนะ ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ทำงานเสียง ไม่ดังมากนะครับกำลังดีแล้วก็ทำงานค่อนข้างเร็ว นี่นะแล้วก็รีบปิดนะครับลองเอาลงนะครับ ก็จะลงนะ ถ้ากรณีที่ไฟหมดไฟไม่มีต้องใช้หกเหลี่ยมขันตรงนี้นะครับผมรีวิวตอนเปิด ไอ้นี่ไปละนะครับนี่โอเคมันก็จะลงนี่คือสุด เสร็จสุดแล้วก็ต้อง ปิดนะครับปิดเครื่องไม่งั้นมันก็ยังจะทำงานอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปทำงานจริงว่ามันจะยกขึ้นได้ขนาดไหนแต่สังเกตนะครับจุดใส่แม่แรงมันจะมีร่องอยู่นะครับเปิดขึ้นไปเลยครับ ปรับตรงนี้ก่อนนะครับปรับปุ๊บมา โอเค นะครับไฟจะขึ้นนะ ก็ปิดไฟก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับพอดี แล้วก็ปรับ ตรงนี้มานะครับพร้อมใช้งาน แล้วก็ เอาแม่แรงขึ้นครับเล็งให้ตรง ถ้าไม่พอเนี่ยเราอาจจะต้อง หา ไม้มาลองครับ เล็งให้ตรงหน่อยนะ มาละนะครับก็ต่อไม้หลายชั้นอยู่พอควรนะครับ นี่ เริ่มขึ้นแล้วครับ นะครับเริ่มขึ้นละ ดูล้อนะครับล้อเริ่มยกละ ดูมันขึ้น ลองให้หนำใจ นี่นะครับท่อนแรกละ เริ่มยกแล้วนะครับ เสียงก็ปั๊มลมก็จะดังขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ล้อเริ่มจะยกแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับยกละ ลอยจากพื้นแล้วนะครับ สุดละครับ สุดแล้วประมาณนี้ครับก็จะได้ล้อลอยละ นะ ประมาณนี้ก็จะเอาเลื่อนขึ้นได้พอๆกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ใส่ให้มัน ลงล็อกให้มันพอดีนะครับให้เขี้ยวมันอยู่ นะไม่ต้องห่วงครับ5 ตัน สบายๆแล้วของมันไม่ก้องแก้งอยู่ คุ้มราคาละซื้อแพง 3,000 กว่าบาท 3,000 ไฟฟ้านี่ครับ นี่ฮะประมาณนี้ล้อก็ลอยละ นะครับก็เปลี่ยนได้เลย ก็ประมาณนี้ครับ ได้แต่ต้องมีไม้รองหน่อยนะถ้าเราจอดแบบอะไรอะที่ลุ่มๆอย่างเงี้ยต้องมีไม้รองนิดนึงนะครับติดรถไว้หน่อยก็ดีนะครับประมาณเนี้ย นะครับ นี่คือ ไฟฟ้านะครับ5 ตัน นะครับ แรงบิด ประมาณนี้ ก็ทำให้เราสบายขึ้นนะครับในการ ทำงานยุคใหม่นะครับล้อเราก็มีปั๊ม มีชุดบล็อกสำหรับขันล้อได้เลยนะครับ ประมาณนี้ สามารถดับเครื่องนะครับแล้วก็ค้างแม่แรงไฟฟ้าไว้ได้เลยนะครับ จะค้างไว้นานเท่าไหร่อะไรไงก็ตามความเหมาะสมซึ่งถ้าเอาไว้นานๆเกินเป็นชั่วโมงเป็นอะไรก็ควรจะมีตัวค้ำนะครับ แม่แรงก็ควรจะเป็นตัวยกไว้ในสักระยะหนึ่งเท่านั้นเองที่ผมทิ้งไว้นานเพราะว่ามั่นใจเพราะมัน สเปคมันคือ5ตันและยกยังไงรถทั้งคันมันไม่ถึง5ตันอยู่แล้วครับ นะครับแต่อันนั้นมันคือ limit สูงสุดของมันเนาะแต่อันนี้มันยกอย่างเงี้ยมันใช้ประมาณแรงมันประมาณแรงบิดประมาณ ตันครึ่งเท่านั้นแหละนะครับในการยก ก็มันก็เลยยกชิวๆยกรถลอยแบบทันตาเห็นเลย นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ